หลังจากที่เราได้เห็นราคาทองคำปรับตัวนะครับนักลงทุนด้วยแรงเหวี่ยงมหาศาลตั้งแต่ในช่วงของคืนวันศุกร์เลยครับเพราะว่ามีทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดีข่าวดีก็คือตัวเลขเศรษฐกิจนั้นอาจจะออกมาสนับสนุนให้เฟดนั้นอาจจะมีโอกาสในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ได้โดยเริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนครับแต่ข่าวร้ายก็คือว่าเขามีข่าวดีจากการที่ทางฝั่งของอิสราเอลและฮามาสนั้นจะมีการเจรจาเพื่อการหยุดยิงกันครับในวันศุกร์ตลาดก็เลยมองว่านี่อาจจะเป็นข่าวดีขานรับกับข่าวในช่วงสุดสัปดาห์ก็เป็นได้เลยส่งผลให้ราคาทองคำนั้นปรับตัวย่อกลับลงมาในท้ายที่สุดครับนักทุนแต่หลังจากนั้นนะครับวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ผมก็ได้มีการรายงานข่าวให้กับนักทุนฟังไปแล้วว่าการเจรจาของทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังไม่บรรลุผลนะครับเนื่องจากว่าทางฝั่งของอิสราเอลนั้นไม่ยอมรับข้อตกลงการหยุดยิงแบบถาวร คือฮามาสเนี่ยบอกว่าอิสราเอลถ้าคุณจะหยุดยิงเนี่ยคุณต้องหยุดยิงแบบถาวรตลอดไปเลยนะแต่แน่นอนครับอิสราเอลก็คงจะไม่ยอมเหมือนกัน ต่อมามาดูกันที่ประเด็นของเฟดก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปประเด็นทองคำให้นะครับ ทางด้านของนายมิเชลโบแมนผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐกล่าวว่าอัตราเงินเฟ้อในสหรัฐนั้นมีแนวโน้มที่จะยังคงอยู่ในระดับสูงต่อไปอีกระยะหนึ่งแต่ก็ระบุเสริมว่าเธอยังคงคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อจะชะลอตัวลงในที่สุดด้วยอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับปัจจุบันครับ นางโบแมนกล่าวว่าข้อมูลเงินเฟ้อล่าสุดนั้นได้บอกชี้เห็นว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่ระดับต่ำเกิดขึ้นในช่วงของปลายปี 2566 นั้นดูเหมือนว่าจะเป็นเพียงแค่ชั่วคราว โดยนางโบแมนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เฟดคนแรกเลยนะครับที่ออกมาแสดงความเห็นนับตั้งแต่นายเจอโรม พาวเวลได้มีการแถลงหลังการประชุมเฟดเมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับ สรุปก็คือว่าเฟดมองว่าเงินเฟ้อนั้นจะยังคงอยู่ในระดับสูงต่อไปรวมถึงอัตราดอกเบี้ยนั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าปัจจัยดังกล่าวนั้นอาจจะยังไม่ค่อยได้ดีกับราคาทองคำในภาพรวมเท่าไหร่เพราะคณะกรรมการเฟดยังไม่เห็นเทรนด์การปรับลงของเงินเฟ้ออย่างชัดเจนครับ นั่นหมายความว่าในภาพรวมของเรานั้นทองคำแม้ว่าอาจจะมีแรงสนับสนุนกลับเข้ามาจากการที่เจรจาไม่บรรลุผลระหว่างไทยอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสแต่ก็ยังมีปัจจัยลบนะจากประเด็นในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่ยังไม่ชัดเจนว่าจะมีการปรับลดในปีนี้จริงหรือไม่ครับ ดังนั้นนะครับผมการเทรดทองคำของเราในวันนี้ให้นักลงทุนดูเฉพาะจุดสำคัญนะครับโดยในส่วนของโซนแนวต้านด้านบนเนี่ยจะมีโซนแนวต้านสำคัญอยู่ที่ประมาณ 2,321 ขึ้นไปจนถึงประมาณ 2,335 โซนด้านบนตรงนี้จะเป็นโซนที่มีความสำคัญอย่างมากต่อให้นักทุนติด sell อยู่ที่บริเวณด้านล่างถ้าราคาทองเกิดการย้อนขึ้นมาแต่ว่าไม่สามารถผ่านโซนที่ผมได้กล่าวไปได้นั้นเราจะยังลุ้นให้ราคาทองคำเนี่ยสามารถปรับตัวลงได้ตลอดเวลาครับด้วยอิทธิพลจากการเป็นโครงสร้างเทรนด์ฝั่งขา sell ในระยะสั้นสามารถสังเกตได้จาก Time Frame H1 เลยนะครับ เทคนิคขา buy ในภาพรวมเนี่ยเราเถียงกันไม่ได้จริงๆครับว่าภาพใหญ่ Daily Weekly นั้นอาจจะยังเป็นหน้า buy แต่อย่าลืมครับนักลงทุนครับอะไรๆมันก็สามารถเปลี่ยนกันได้เราต้องดูด้วยว่าพื้นฐานทองคำตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วหรือยังจากก่อนหน้านี้ที่คาดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยถึง3ครั้งแต่หลังจากนั้นครับตลาดก็ปรับเปลี่ยนมุมมองอาจจะเหลือแค่ครั้งเดียวหรือดีไม่ดีอาจจะไม่ลดแล้วก็ได้ดังนั้นถ้าจะถามว่าพื้นฐานเนี่ยเปลี่ยนหรือยังก็ต้องบอกว่าในระยะสั้นพื้นฐานดังกล่าวเนี่ยถูกสั่นคลอนแล้วเหมือนกันตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ราคาทองคำเกิดการ sideway ในกรอบใหญ่ครับนั่นหมายความว่าคนที่ติด buy อยู่ที่ด้านบนนะก็จะยังมีโอกาสที่จะรอดได้อยู่เพราะว่าสถานการณ์สงครามเนี่ยมันยังไม่ได้สงบขนาดนั้นส่วนคนที่จะ sell ด้านล่างก็มีโอกาสในการรอดด้วยเช่นเดียวกันเพราะนักลงทุนยังไม่ค่อยมั่นใจเกี่ยวกับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยครับแสดงว่าทองถ้าเกิดว่าไม่ผ่าน 2321 ถึง 35 เหมือนที่คุณบอกเนี่ยคือเราก็ลุ้นลงได้ตลอดเวลาถูกไหมถูกต้องครับส่วนคนที่ติดไม้ buy ถ้าราคาทองคำปรับตัวลง แต่อย่างที่บอกครับมันเป็น trend sell นะดังนั้นถ้าจะลงและจะมีโอกาสในการ rebound ได้นักลงทุนไปรอลุ้นแถวๆประมาณ 2,267 2,275 โซนแถวนี้ด้านล่างน่าจะดีกว่าครับ ทีนี้แล้วมันก็จะมีแนวต้านนะครับขออภัยจะต้องเป็นแนวรับที่อยู่บริเวณจุดกลางตรงนี้ที่ผมได้มีการวางภาพไว้ให้คือ 2294 แนวตรงนี้เอาไว้ทำอะไรคุณครับเอาไว้ buy ได้ไหม จุดตรงนี้บอกได้คำเดียวว่าไม่ใช่จุด buy สำคัญนะครับ แต่เป็นจุดแนวรับที่เอาไว้ใช้ดูเฉยๆว่าตอนนี้กำลังกราฟเป็นอย่างไรบ้างมันคือจุดที่จะบอกกับนักลงทุนว่าถ้าราคาทองคำมาตกอยู่ที่บริเวณแถวนี้ ยังไม่ควรเทรดเพราะมันคือโซนกลางครับโซนกลางเนี่ยเรากล่าวด้วยว่ามันคืออาการกราฟลอยกราฟลอยก็คือกราฟจะขึ้นก็ได้จะลงก็ดีจะไปทางไหนก็ได้ดังนั้นไม่มีความปลอดภัยความจะปลอดภัยก็คือให้รอย่อ buy ด้านล่างหรือว่ารอเด้ง sell ด้านบน แล้วถ้ามีคนมาถามผมว่าแล้วถ้าเป็นคุณคุณจะเทรดหน้าไหนดีล่ะทีนี้ถ้าเป็นผมก็ขอสรุปได้คำเดียวเลยครับว่าผมจะรอเด้งขึ้นและ sell กลับลงมาก่อนจะมีกรณีเดียวที่ผมไม่เทรดหน้า sell นะคือกรณีที่มีข่าวสงครามตัวใหม่เข้ามาแล้วเราก็คงจะไม่ได้อยากจะสวนกระแสตลาดขนาดนั้นแต่ถ้าไม่มีประเด็นสงครามยังไงหน้า sell ผมมองว่ายังสามารถสู้ได้ครับและนี่คือการสรุปการเทรดทองคำครับนักลงทุนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ หากว่าคุณมีความสามารถมากเพียงพอ Interstellar อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับเข้าร่วมการแข่งขันการเทรด โดยใช้บัญชี demo เพื่อแข่งรับรางวัลเงินสดจริงมูลค่ารวมกว่า 6,000 US ดอลลาร์แล้วแจกให้กับนักลงทุนในทุกๆเดือนเลยนะครับ โดยรอบแรกนั้นจะเป็นการแข่งขันประจำเดือนพฤษภาคม เริ่มตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภาคมถึง 25 พฤษภาคมนี้ รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วใครสนใจ และมีความสามารถมากเพียงพอ อย่าลืมนะครับ เข้ามาร่วมกันเยอะๆขอบคุณครับ